สวัสดีครับน้องๆมอต้น สวัสดีค่ะน้องๆมอต้น
สวัสดีค่ะน้องวอตน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Niya BNK สี่สิบแปด
จบที่คอรัสบ้าง
ค่ะ มันยังไม่มีคนเลยเพื่อน
สวัสดีค่ะ Niya บี เอ็น เค โอ้มันติดชื่อมันนะพี่ขอจัดการกับ
อ่ะกลับมาหาฉันต้อง
โต
สวัสดีครับ
เอาสกอตเทปมาแปะพี่
ไม่มีอ่ะ มีเข็มกลัดปะ
ได้ปะ
เข็มกัดเหรอ พี่มีผมปลอมมาได้ไหม
สวัสดีค่ะน้องๆมอต้นนะคะ
มีผ้าอะไรนี่ปะล่ะ
เป็นพี่มอสี่แล้ว
Niya ล้างตัว
ตอนกี่โมง นี่นี่นี่ขอพาดนะครับ นี่ปิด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 
อ่ะ
เหมือนมากเหมือนอยู่โรงเรียนมากเลยอยู่โรงเรียนชอบทำท่าอย่างนี้เหมือนกัน
โลโก้ มาแล้วด้วยกันไหมเจเจ
โอเค เดี๋ยวเป็นนักพากย์อยู่
สวัสดีครับน้องๆมอต้น ทุกคนคะหนูเปิดเทอมวันแรกแบบว่า ไปถ่ายบัตรนักเรียนมาด้วย
ทำอะไรวะ ไม่เห็น
คือว่าบัตรนักเรียนหนูใช่ไหมคะ ก็คือผมตึงแบบว่าติดยิบหมดเลย นี่เป็นไงล่ะ สวัสดีครับ อุ้ยทุกคนแบตหนูเหลือยี่สิบสี่ ดีครับ มาแล้วมาแล้วขอบคุณนะ
ทำไมรู้สึกว่าหน้ามัน
ไม่เป็นไร
ทำไมรู้สึกว่าหน้ามันทำไมนะ
มันหมองใจ
อ๋อมันหมอง
หรือว่าไม่ได้ใช้กันแดดกาวีหรือเปล่านะ
เออใช้
อุ้ย
cushion แพนเนอรี่อะ
ลืมทาโทนเนอร์เปล่าแพนนารี่อ่ะ
เออลืมทาโทนเนอร์หรือเปล่า
เฮ้ย เปิดไฟได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยจริง
โซ
โน่นเขาโน่นกระเป๋าเครื่องสำอาง makeup artist อันดับหนึ่ง
ชื่อจริงหนูอ่านยังไง นี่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 ชื่อจริงหนูนะคะ ชื่อว่าสุวิภาลายถมยาค่ะ ตรงนี้เป็นโลสุวิภาลายถมยา ตรงนี้เป็นโลโก้โรงเรียนเปิดไม่ได้นะ โบใหญ่ ไม่ใหญ่
เป็นไฮโซค่ะเลยโบใหญ่
ไฮโซ
เราไปเล่นตัวโบใหญ่บอกเขาไป
ไฮโซโบใหญ่ค่ะ
ก็ได้
ไม่เคยพูดคำนี้เลยอะ
เราไม่เคยพูดไฮโซโบใหญ่ มันเป็นคำสมัยก่อนหรือเปล่า
เออมันบอก
มันแบบลูกลูกฉันอะ
สวัสดีค่ะกรีดวันนี้เดินท่าไหนมาโรงเรียน ทุกคนคะวันนี้หนูหกล้มก่อนลงจากรถ <laughs> คือหนูต้องเดินเข้าโรงเรียนหนูว่ามันไกลมาก แล้วหนูก็ล้ม โอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ แต่ว่ามีอะไรจะบอก นี่
ถ้าสมมติว่าเบบี้นิโยสองตัว
โอ้โห
จะทำไมจะทำไม
ไม่เอา ทำไรทำไร เปิดเทอมแล้วเมื่อไหร่จะปิดเทอม นั่นสิทุกคนคือว่าเปิดเทอมใช่ไหมคะ แล้วหนูก็บ่นกับเพื่อนหนูเลยว่า อยากปิดเทอมแล้ว คือมันร้อนมากทุกคนแบบว่าหนูง่วงมากๆเลย อืม แงทุกคน แต่ว่าหนูอะวันนี้ใช้ชีวิตแบบว่าสิงห้องสมุดนี่ โอ้ผมเป็นไรอะ
ผมเป็นแฟนคุณ
เอ้ย
เออ
เกินปะ
เออแอมแอมมา
ลุคนี้ในงานจับมือขิดนะคุณนะ ลุคชุดนักเรียนอะนะ โอ้โห
อุ้ยคนอยากเห็นเยอะนะ ฉันยังอยากใส่ไปเลย
โอ้
แต่ฉันแค่อยากแอบเด็ก
พี่ดูชุดนักเรียนหนูดิดูชุดนักเรียนหนูดิ
เฮ้ย ใส่ชุดนักเรียนฉันไหม
อืม
อยากเป็นเด็กมสวไหม
เสื้อเรียนญี่ปุ่น
ได้ได้เอาเถอะเอาเถอะ วันแรกมปลายเป็นไงบ้าง สนุกมากๆเลยทุกคนได้เจอเพื่อนใหม่ๆแบบว่าตอนมสามใช่ไหมคะ หนูก็สนิทกับเพื่อนในห้องมาก แต่ว่าตอนมสี่ก็แบบว่าไม่ค่อยได้เจอเพื่อนแล้ว แล้วก็ต้องไปแบบ make friend ใหม่
ขึ้นมห้า
เดี๋ยว มสี่
อ๋อตกใจ นิยาโตแล้วพี่ตกใจ
สวัสดีครับรุ่นพี่มปลาย สวัสดีครับ น้องๆแฟนคลับครับ
เอ็นดูอะ พี่จีไปไหนอะ
โอ้ยพี่น่าสวยมากอะ สวยมากดูดิ
ซุ
เป็นคนซี่ปี
ผมเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล
เติมลิปให้น้องด้วยนะ
เฮ้ย หนูก็เป็น member คนหนึ่งที่อยากดูแลพี่ๆแฟนคลับเหมือนกันนะคะ
โอ้
จะ crazy ปลอบหน่อยเศร้ามากเมื่อวาน โอ้ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ สมมติว่าถ้าหมายถึงเรื่องแบบว่า
อืมพี่ไปยา
ถ้าหมายถึงเรื่องพี่เปียก็คือหนูจะบอกว่าหนูก็เสียใจมากๆเหมือนกันแต่ว่าคือหนูร้องไห้ด้วยเพราะว่าแบบตอนเห็นที่พี่เขาพูดใช่ไหมคะมันแบบว่าซาบซึ้ง คือแบบว่าทุกคน หนูก็คือหนูจะบอกให้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าก่อนจะเข้ามาเป็น member เนี่ยหนูก็คามิใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าคือเหมือนเห็นพี่เขาแบบว่ามาแล้วพอมาถึงวันนี้ก็ถือว่าเศร้ามากๆอะทุกคน น้อยน้อยน้อยแต่ว่าเราก็จะยังได้เห็นเขาอยู่นะคะ ในรูปแบบ วงคาร่านะคะ เด็กดื้อคิดถึงกันไหม คิดถึงที่สุดในโลกเลยมาไลฟ์แล้วอุ๊บมาไลฟ์แล้วไง <laughs> เห็นแบรนด์เสื้อโรงเรียน
ทำไมวะ
อันนี้
อย่าลืมไปถ่ายรูปคู่มันนะ
ไฮไลท์ปะ
เออเออจริงๆไม่ได้
เราทราบ แต่ผมหนูเป็นไรตอนเนี้ย งงเลยอะ
ผมเป็นแฟนคุณบอกแล้วไม่เชื่อ
ผมเป็นปอยตกลงมา
มีย่าวันนี้ทำกับพี่แบบนี้
แต่เกรซี่ ทุกคนวันนี้หนูติดกิฟด้วย
เออแต่มิยาก็เหมือนคิตตี้เหมือนกัน
เมียมีลาบูบูกี่ตัวแล้ว
นั่งไงวะ
แค่แต่งแบบนี้ค่ะ
ศูนย์ตัวเนี้ยไม่มีลาบูบูเลย อ้าวไม่ได้ค่ะมีพี่ฟอร์เรอร์อยู่ในวงหนูค่ะมีพี่ฟอร์นี่หนักพี่ฟอร์คนเดียวนะคะ วันนี้เรียนยากเปล่า
อุ้ยคืนนี้แล้วเหรอ
ทุกคนไม่ยากเลย สิ่งที่หนูเรียนนะไม่ยากเลย
อุ้ยมันแสงมันโอเคด้วยนะ
easy มากเลย ก็แค่คำนวณเลข
แกเรียนศิลป์เลยวะ
สิ่งคำนวณ
ว้ายฉลาดกว่าฉันอีก
ว้ายน้อยอะ
อืมอยากกินกรีกโยเกิร์ต
สั่งไปละ
เฮ้ย
สั่งแอปสีส้มสีเขียวดิ
เอาปะ เอาปะ
เอาเอาเอากดเลยกดให้หน่อย
กดให้หน่อยอยากกินด้วย เอาสตรอเบอรี่
เดี๋ยวพี่กดให้
มา นี่
โอเค
โอเคมากดอีกแล้ว
รุ่นห้ายังส่งของขวัญไม่ได้ ใช่แล้ว ยังส่งไม่ได้นะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะ
อุ๊ยอันนี้ของ
ส่งเป็นแมวนิโยแทนได้ไหมคะ
เนี่ยไม่ทัก เอ้ย
เออส่งแมวนิโยแทนดีกว่าอยากเห็นนะ
อยากเห็นแมวนิโยยังไม่เคยเห็นแมวนิโยเลย
หนูออกแบบเองกับมือเลยนะ
จริง
พี่ออกแบบเองกับ
พี่
เอ้ย
คน
เน็ต
เมจิโกราวไปไหนอะ
เมจิโกราวไปอาเซียนหรือเปล่า
ให้พี่เลี้ยงหนม พี่พี่เลี้ยงนมหนูหน่อยค่ะ โอ้ยแบตเหลือยี่สิบบาท
เราไม่รู้หรอกเดี๋ยวแค่สามสี่
ติดกิฟเยอะแล้วไลฟ์อืม อ๋อ ทำไมติดอันเดียวติดกิฟเยอะแบบไลฟ์วันนี้สิวันนั้นใช่ไหมติดแบบปุ๊บทุกคนคือว่าหนูทำกิฟหายไปหมดแล้วค่ะทุก
น่ารัก ขอลอง
แต่ไม่มีสตรอเบอรี่
คน หนูกลับบ้านยายใช่ไหมแล้วหนูก็เอา
สตรอเบอรี่หมด
นี่
สมบัติกิฟหนูไปด้วยแล้วทีนี้ก็คือมันหายไปเลยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ I am forty-eight Thailand
ไม่เกมไม่ได้อัปเดตเว้ยถ้าอัปเดตมันจะเป็นแมวนีโย
เอ้ยไป
อ๋อเหรอ
เว้ยเมื่อกี้
เดียว
อ๋อ
ใช่เหมือนฉัน วันนั้นฉันก็แบบ
ยังไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ
แล้ว
ขอบคุณนะคะสำหรับ ไอ แอม
ขอบคุณ
โอ้ยที่ซื้อ ไอแอมให้เนีย
พี่ซื้อแอลให้มีย่าเหรอโอ้โหพี่แบบ
ซื้อไอแอมให้เนียคือตอนฉันก็ไปด้วยแบบตอนแรกเขาบอกให้ฉันอัปเดตก่อนมันถึงจะขึ้นแล้วฉันก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเลยค่ะ
พี่ทำงานอะไรอ่ะ
ขอบ
แอปเราไม่ได้อัปเดตแบบทุกคนอะไรเงี้ยแล้วฉันก็เลย
เออ
นิโยมาแล้วเป็นไง
ไลน์บอกเธอ
แต่มองไม่เห็น
บ้างทุกคนขอบคุณสำหรับแมวนิโยนะคะเป็นไงบ้างชอบกันไหม นิยาแบบว่าตั้งใจเอาแบบมากๆกว่าจะได้แบบนี้มาทุกคน
แต่อีย่ามองไม่เห็น
เหมือนฉันนะวันนั้นฉัน
อีย่าเห็นไอ
ได้เห็น I am forty-eight ค่ะ
ฉันก็ ขอบคุณสำหรับ ไอ แอม
อันนี้เหรอพี่
สตรอเบอรี่มันหมดเก
ต้องสั่งก่อนปะอ๋ออันนี้ก็ได้
เอาอะไรเนี่ยบลูเบอรี่เหรอน้ำผึ้งบลูเบอรี่นะ
น้ำผึ้ง
แต่อาลีบอกว่าบลูเบอรี่ไม่อร่อยนะ
โอ้ไม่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 กีวีก็หมดเหรอ
เป็นไงซื่อ
บลูเบอรี่ก็ได้
เนี่ยอันนี้อะไรอยู่
ไลฟ์อยู่นะพี่
อันนี้พูดไม่ได้ปะเรื่องนี้
มากระซิบฉันนะ
คือดูน้ำเสียง
เอาเอาเดี๋ยวมันขึ้นแบรนด์เอ้ยเดี๋ยวเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่ค่อยดีแต่ก็
อ่ะพี่ขอบคุณครับ
ไม่แต่เขาว่าบอกว่า
ขอบคุณครับ สั่งให้ด้วยนะพี่ เฮ้ยทุกคนมาแล้วทุกคนเมื่อกี้หนูไปจริงจังหาของกินมา มันหิวมากๆเลยเพิ่งโอ๊ย
อาจนั่ง
ขอเวลาด้วยนะคะ
นิ่งแบบ
นี่ทุกคน
น่าจะได้แล้วแต่ถ้าพี่ไม่ถ้าใคร
เห็นเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูกลับมาแล้วนะคะ
ซี ซีเรียสเรื่องอะไร ฝั่งไหน
ขอบคุณพี่ๆด้วยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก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 ทุกคนมีพระคุณมากๆเลยอะ
ไม่หน้าฝั่ง กำลังจะไป
ไปโรงเรียนมา
Yes ไปเรียนมาไปเรียนมา
กำลังจะไป ก็ยังไม่ได้ใส่ชุดเลยใส่เวทแล้วก็
ไม่เป็นไร
อ๋อ
จบ นี่ของใครอะยืมได้ปะ
แมวนิโยน่ารักอุ้ยพี่ๆก็น่ารักเหมือนกันมีใครอยากออกกล้องไหม เอ๊ะ
อีอีหิวอ่ะสั่งอะไรกินปะเนี่ย
จะตามไหมโยเกิร์ตนะ
ได้เลย
โอ้ยกิน
แต่สตรอเบอรี่หมดนะ
แล้วเครื่องน้องขึ้นรูปอะไรอะทุกคน ขึ้นรูปอะไรรู้ไหม
อยากกินอะไรสักอย่าง
ขึ้นรูป บี เอ็น เค ไม่ใช่ขึ้นรูป I am forty-eight
เนี่ยถ้าพี่จะสั่งอย่างอื่นจะกินไอ้นี่อยู่ปะ
ไม่เป็นไร
เขาไม่มีสตรอเบอรี่
แต่จะเอาถ้าจะเอาเดี๋ยวสั่งมาให้ไม่เป็นไร
ใช่ปะถ้ามีสตรอเบอรี่แล้วชีวิตมัน
งั้นสั่งร้านอื่นก็ได้มั้ง
ใจขาดเถอะ
ได้งั้นแต่คือถ้าจะเอาเดี๋ยวพี่กดให้เอง
It's okay
แอปอะไรเข้ากล้องนี้
มีมาคาร่าสีด ฮะ
พระคุณเลยนะสาธุ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เป็น
สวัสดีครับพี่มอสีนิยา สวัสดีครับ
เอามา
นี่พี่จิวมาแล้วทุกคน
เรามีปะ เอออยากได้สีดำอ่ะไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนี่ย
ยืมอีกแล้วนะพี่พี่
เบบี้นีโอ
คาถา
กินอะไรกิน
จิวเวลรี่
มีใจฉี่
เราซื้อจิวสอนให้ปลาใหม่วิชามิตรโดนแซวอีกแล้ว
อยากตัดหน้ามามีใครตัดหน้ามา
อยากพูดภาษาจีนนะเจ๊พูดภาษาจีน
พี่พาให้
มามาหนึ่งสองสาม
你好，我叫尼亚，
คือแบบ
你们知道吗？我叫什么名字？
หิว
น่ารักอะ
หิวด้วยพี่
你好老师
สวัสดีฮะอันนี้อ่านอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
อันนี้你好老师
你好老师
อ่าบอก你好
老师好ไหม
老师เก่งมาก
นี่
ทำไมหน้าจอหนูมันเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าทำไมอะเจ๊
เล่นทิก
เออทำไมมันดำ
คือแบตเหลือสิบแปดเนี่ย
อ๋อ ไม่ตั้งอย่างนั้นป้าที่มันแบบเปิดหน้าจอค้างไว้แล้วไว้ไว้นั่นอะแอร์มันจะดับลง
เออ
เราซื้อแล้วลูกศิษย์ของเขาระวังจิว
你好老师
ทุกคนทุกคนไม่สนับสนุนค่าขนมให้น้องเหรอ
นี่ไงเขาให้มาแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าพี่แบบพี่เป็นมิตรไง เป็นมิตรภาพไงคะทุกคน
นะในหัวตอนนี้คือตื่นหกโมงเช้ายังไม่ได้นอนเลยอะทุกคนยังตื่นหกโมงเช้านะคะ หลังจากวันนี้หนูตั้งใจนอนแบบว่าเที่ยงคืนหนูนอนไปแล้วคือหนูนอนเที่ยงคืนวันแรกอะทุกคนมีใครตื่นเต้นไหมคะ
ห้องน้ำถ่ายห้องน้
น้องไม่อัปเดตแอป
น้องไม่เอาเลยพูดจีนแบบชงเช่ชงเช่วิอย่ามา
จบทิ้งกันไปขนาดนี้หนูอยู่ห้องคนเดียวนะคะ โอ้มีพี่สาวพี่พาอยู่ด้วยนะคะ ใช่ไลฟ์อยู่เคยทิ้งไปแล้ว ตัวจริงต้องแบต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือตัวปลอม เพราะตอนนี้แบต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะโอ้โหเอาใจไปเลยพี่อย่างนี้ ขอบคุณนะคะ ตั้งใจนอน ใช่ทุกคนคือแบบว่า แม่หนูบอกว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าต้องนอนแบบว่าห้าทุ่ม แต่ว่าหนูก็พยายามนอนห้าทุ่มใช่ไหมคะ มันก็ทำไม่ได้ ก็เลยเที่ยงคืนละกัน นี่ มิตรภาพไปกับเพื่อนเต่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ทุกคนโอ้ยขอบคุณสำหรับทองหยิบนะคะ ใช่ไหม ทองหยิบ ใช่ อ๋อทุกคนหนูมีอะไรจะบอกด้วยค่ะ คือแบบว่าเหมือนพูดไปแล้วต้นไลฟ์แต่ว่าพูดอีกได้ เพราะว่าหนูเนี่ยไปถ่ายบัตรประชาชนมาทุกคน แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่บัตรประชาชน บัตรนักเรียนมาอะไรแบบว่า คือเขารวบผมหนูไปแบบว่าตึงมากๆเลย แล้วหนูก็ไม่ได้แต่งหน้า หูหน่อย หุ้ย ทุกคนตอนนี้แบตหนูเหลือสิบเจ็ดแล้วนะคะ หนูมาแป๊บเดียว เพราะว่าแบตเหลือสิบเจ็ด <laughs> ทำไมเลิกเรียนเร็วจัง เพราะว่ามาทำภารกิจสำคัญก็เลยลามาก่อน อืม อยากเห็น อยากเห็นรูปบัตรนักเรียนเหรอ เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้สิว่าหนูเรียนโรงเรียนอะไร ขอบคุณสำหรับของขวัญ love หนูก็ love ทุกคนเหมือนกัน นี่ เป็นไงล่ะ love love อุ๊ <coughs> ขอโทษ ขออภัยสำหรับเสียงของคนตื่นหกโมงเช้านะคะ อยากเห็นอ่ะพี่ พี่ไหน ใครพี่ ขอกำลังใจในการทำงานหน่อยครับเจองานเดือด อุ้ย เป็นกำลังใจให้นะคะ ตั้งใจทำงาน แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็เป็นที่รักของนิยาด้วยนะ อืม สู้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 เนี่ยก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับไปเที่ยวทะเลนะคะ เนี่ยก็อยากไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน ภารกิจนางฟ้าเหรอ ว้าไม่บอก คือหนูยังไม่รู้อยู่กันทุกคน คือแบบว่าตื่นหกโมงแล้วในหัวไม่มีอะไรเลยตอนนี้อ่ะ ทำไมผมยาว อ้าว ผมโสดครับ
อะไรนะ
ผมโสดครับ เขาบอกว่าทำไมผมยาว ทำไมผม
ผมหล่อครับ
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้ที่นั่ง โอ้ยอยากกินคอนเฟลก
ที่นั่งนี่ เปล่า
คือโยเกิร์ตกดถึงไหนละ
ไม่สตรอเบอรี่มันหมด
หายเหนื่อยเยอะจริงหนู
ไม่อยากกินโยเกิร์ตปั่นไหม เออเออเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตปั่นถึงจะมีสตรอเบอรี่ก็ไหมไม่มีเธออะ
ขอกำลังใจในการซักผ้าหน่อยครับ เป็นกำลังใจให้ซักผ้านะคะ เพราะว่าหนูก็ดองผ้าที่จะซักเหมือนกัน เพราะว่าหนูก็ขี้เกียจ
ใครๆก็ดองผ้าปะคนสวยดองผ้าเป็นเรื่องปกติ
เออที่ดองไปนู่นนะต้นคริสต์มาสอะ
จริง คนหน้าตาดีมาก
ดองต้นคริสต์มาสต้นใหญ่อะที่แบบถ้าวันคริสต์มาสอะจ้างกากาพา
ถูก
โอ้ยพี่อยากพรีเซนเตอร์
ทั้งปีเลย
มาขอเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย
เฮ้ยเราสั่งอะไร
ไม่มีอันนี้อ่ะ
อ้าว
ไม่มีสติกเกอร์
อันนี้นะคะคือ นี่นะคะ คอนเฟลกนะคะของ BNK forty-eight and CGM สี่สิบแปด นะคะ นี่นะคะ ไปซื้อกันได้นะคะ อร่อยมากทุกคนแบบว่าหนูกินแบบกินไม่หยุด ขอบคุณนะคะที่ให้เป็นค่าพรีเซนเตอร์
จริงๆอยากไปกินข้าวอ่ะ เออเหมือนกัน
แฮพี่เออหนูขอตั้งใจอ่านก่อนนะ เทอมนี้จะได้เกรดสี่กี่ตัว เอาไปเลย ห้าล้านตัว
โอ้โห
จบ เรียนอยู่กี่ตัว ได้ไว้ได้งานใหม่แล้วจะมาส่งแมวนิโยให้นะ โอเค ขอบคุณนะคะ
หาก็
มาส่งแมวนิโยกันได้เสมอนะคะนิยารออยู่
เนาะธรรมดาแล้วคนสวย
ทำไมแต่งหน้า
แต่ว่าเสียงเป็นผู้ชายแล้วตอนนี้ ดีใจอ่ะนิยาทำตามสัญญามาในชุดพี่สาวมปลาย นี่ไง นี่ไงชุดพี่สาวมปลาย อ๋อใช่ทุกคน
เหมือนฉันอะตอนฉันไลฟ์อะฉันก็
ที่ไลฟ์ที่แล้วใช่ไหมทุกคนอยากได้ ที่ทุกคนบอกว่าจะให้หนูทำอะไรอะไม่เห็นมีใครสรุปมาให้หนูเลยอะสรุปให้หนูทำอะไรแบบ
ไม่ยายหรอก
ช่วยช่วยโหวตโหวตกันหน่อยนะคะ ยาหยอดตา พี่พี่ไข่มุกมี
มีแค่น้ำยาคอนแทคอะ
พี่ไข่มุกมีปะ
เออล้างใส่ใหม่ปะล่ะ
ต้องใส่ใหม่
เออหนูมีที่รังนะ
ใส่กับด้านบอก
แต่ว่าที่ชอบ
ให้เพื่อนเพื่อนนิยารีวิวด่วน เพื่อนเพื่อนนิยาคือผู้ใดคือพี่อาหลีนะ ข้าวต่อไปกี่โมง ไม่เนี้ยไม่ได้อยู่โรงเรียนเนี้ยอยู่ที่หอ เมื่อไหร่เนี้ยจะมีเลนจับมือเป็นของตัวเอง นั่นสิเนี้ยรอจับมือกับทุกคนอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีรอบนี้ย่าก็ต้องมาด้วยนะ ใครไม่มานี้ย่าโกรธด้วย
มันมันเป็นโรคไอ้นี่หมดเลยนะก็คือของ
อ๋อ ทุกคนหนูโดนพี่พีบูลลี่ นี่ ฟ้องเลย
ใส่ร้าย fake news สุดๆใครจะกล้าบูลลี่คะมักเน่มักเน่
ชุดพี่สาวมปลายน่ารักสุดๆ ชุดเดียวกับชุดน้องมอต้นนะสิเฮ้ย
อันนี้ป้าที่เขาแบบว่าถามว่าใช้ความรู้ที่สุดหรือเปล่าคะ
น้องมอต้น
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องน้องมอต้น
สวัสดีค่ะ แล้วก็มีคนบอกอ๋อเขาอาจจะหมายถึงเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยทุกคนหนูจะบอกให้ว่า วันนี้มีน้องมหนึ่งมาแนะนำตัวที่โรงเรียนหนูด้วยค่ะแล้วแบบว่า
อืม ตลกอ่ะทำไมก็สดก่อนขึ้นเฟซมาคะพี่
คือน้องๆแบบว่าน่ารักกันมากๆ แล้วหนูกับเพื่อนก็แบบ แล้วมาดูพวกเราสิ <laughs> มีของส่งเป็นของตัวเองแล้วเหรอใช่มีกิฟต์แล้วนะ
แม่ลองไข่มุก อ้าวต่อแถวใคร
ฝากความคิดถึงให้พี่อาลีด้วยครับ มีคนฝากความคิดถึงให้พี่อาลี พี่อาลีอย่างนี้ให้ พี่อาลีบอกฝากทำแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยคำคำว่า
ไม่ใช่
ตอนโกรธทำหน้ายังไงนะ
ใช่เหรอ
คำคำคืออะไรวะเพื่อน
ฮังโฮ
อย่างนี้เลย
อันนั้นอร่อยแรปเตอร์
รอเก็บเงินแป๊บ ได้เลย ฟอยังไม่หายป่วยอยู่ อืม พี่ฟอยังไม่หายป่วยใช่ไหม เห็น เห็นพูดอยู่
นี่มันคือมันทำอะไรได้วะ
โอ้ พี่ฟอต้องหายไวๆนะ แต่ว่าพี่ฟอขึ้น stage น่ารักมากเลย
เออมันคือผมไว้แต่ว่า
พี่ฟอแบบว่า วันนั้นพี่ฟอใส่ชุดแบบว่าโอ้โหน่ารักมากๆเลย
เกเจน้ำมันทำอะไรแม่ซื้อมาให้แต่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้น้ำมันอ่านให้หน่อยดิ
มันภาษาเกาหลีป่ะพี่
อุ่น เกาหลี
น้องเอฟซีนิยาใช่ไหมโห
มาโตมาชิ มาโตเมะคามิ
มันทำให้ผมทำอะไร
อ๋อใช่ทุกคนวันนี้หนูไปบอกครูหนูมาด้วยว่าครูคะรู้จัก
อืม
บี เอ็น เค ไหม ครูก็บอกว่า อู้รู้จัก อย่างนี้เลยหนูก็
วันนั้นที่อะไรแบนปลาพูดฉันเจอฉันด้วยไหม
ว้าย
ใช่นะ
ปูฉัน
จริงเหรอ
เขาบอกว่าเห็นรูปฉันตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่อะ
พี่อาลีแกงรอเดี๋ยวจะบอกพี่น้ำมนต์ให้หญิงให้ พี่น้ำมนต์ก็อยู่ข้างๆหนูนี่แหละ
เขาบอกว่าเห็นรูปฉันก็เลยรู้ว่าแบบฉันมา
<laughs> ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
มาเกิน
นิยา
แล้วคำพูดเขาก็ถามเขาว่าถ้าเข้าไป
ยิ้มจมูกจนเป็นไหมครับ
ได้ฟรีไหมเพราะว่าเป็นลูกของอาจารย์
อย่างนี้เหรอคะโอ้เหมือนหมูเลย อุ้ย
อันนี้คือเจ๊จะให้ทำอะไร
กินหวานเท่าไหร่อะเจ๊
อันนี้คือจะทำอะไร
ค่ะ
อันนี้คือ
ไม่กินค่ะ แม่ซื้อมาแต่ไม่รู้ทำอะไรอยากให้
อ๋อ
เนียต้องไปดูแลพี่ฟอแล้วล่ะ รับทราบ เดี๋ยวเนี้ยจะไปเรียนหมอ ตั้งใจเรียนหมอ แล้วก็ตั้งใจเรียนชีวะมารักษาพี่ฟอเองพี่ไลฟ์อยู่
มีอะไร แต่ว่าพูดไม่ได้นะอันเนี้ย
เฮ้ย
อ๋อเขามาจริงเพราะว่าถามพี่กันหมด
โอลี่วัน
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับเบบี้นิโยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ทุกคนหนูไม่ได้อัปเกรดแต่หนูเห็นว่ามันเป็น I am สี่สิบแปด
ก็ต้องอัปเดตแอปด้วยเหรอ
เออ ทุกแมวมาแต่เนี้ยได้แต่ I am ถูกต้อง
แซลมอนเหรอ
ขอบคุณสำหรับ baby นิโย
เจ๊เอาปะ
ตัวที่ชองแล้ว ว้าว oh my god ขอบคุณนะคะทุกคน ทุกคนโอเคใช่ไหมแบบว่าทุกคน save ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเสียเงินแบบว่าหนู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 เกรงใจอ่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะ แต่หนูไม่เห็น หนูเห็นเป็น I am สี่สิบแปด <laughs> อุ้ย เห็นไหม เห็นโลโก้
เหมือนกัน อะไรนะ เสียง เอางี้นะคลิปที่ส่งกันบ้านน้องดีกว่าร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าขำอะไรกัน ไปอัพก่อนไหมลูก อ๋อถ้าทุกคนมันมีกลุ่มปุ่มให้อัพ แต่ว่าหนูกดข้ามหนูมาไลฟ์เลย หนูลืม
ขออนุญาตกลับมานั่งที่เดิมไม่มีเครื่อง
ได้เสมอได้เสมอ ตอนนี้พี่น้ำมันกำลังแต่งหน้า คือพี่อยากเข้ากล้องป่ะหรือว่าจะให้หนูปิดกล้อง อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยตาพี่ฉ่ำมากเลยอ่ะ
ปากยังไม่ได้ ปากพี่ยังไม่ได้ทาเลยลูกเอ้ยเอากินปะเอานี่โทรศัพท์ใครอะไร
ปึ้ง กินครับ ใครอ่ะ
เครื่องอะไร
โทรศัพท์พี่ออกกล้องได้ปะ
อ่า
อ้าว
เขาลง
ได้คนละกี่
ขอสั่งข้าวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขอเวลาห้านาทีสั่งข้าว
อืมคนดูไลฟ์เยอะมาก
อืมสวัสดีผู้ชม สี่ร้อย คนด้วยนะคะ ขอดูมาดูเนี้ยสั่งข้าวกันเยอะนะคะ หวานสามหวานน้อย ซอสช็อกโกแลตอร่อยป่ะพี่
พี่ไม่ชอบช็อกโกแลตวะ
แรงมากกิน
พี่กินอะไรบ้างอะปีโป้กับช็อกโกแลตพี่ว่าไม่รอดมั้ง
เฮ้ยมารอดนะเว้ย
ว่าคาราเมลน่าจะได้
ไม่คาราเมลไม่อร่อยเลย
เฮ้ยมันบูลลี่
คาราเมลหรือช็อกโกแลต
มันอบูริจี้คาราเมล
คาราเมลหรือช็อกโกแลตคะทุกคน
คาราเมลเมื่อวานกินกาแฟคาราเมลอร่อยมาก
เห็นไหม้
โอ
ไอนิวไม่ชอบคาราเมล
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
ฉันเพิ่งรู้แกไม่ชอบคาราเมล
yes
อุ้ยติดแบบ
หรือโอรีโอดี
โอริโอโอริโอ
พี่พี่พี่ ติดแบน kiss me
แกพูดก่อน อะไรกูว่าโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณครับ ไปกันต่อทุกคน หนูสั่งข้าวเสร็จแล้ว ช็อกโกแลตเห็นไหม ถูกต้อง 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 ช็อกโกแลต แต่ว่าพี่อาลีบอกว่าคาราเมลอร่อย พี่น้ำมนต์ก็บอกว่าคาราเมลอร่อย อ่ะ พี่แนวคาราเมลหรือช็อกโกแลต
อรอ
เออ ถูกต้อง ไลฟ์อยู่นะ
อะไร
โยนเธอยัง
โอริโอโร
ฉันตอบเอาแล้วไปไหนมาวะ
ผู้ใด
มันติดแบนนะคะมันติดแบน
ไม่เวลามันไม่ตรงนะเพื่อน
ทุกคนหนูว่า น่าจะต้องใกล้ไปแล้วแบบว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ หนูจะไป เพราะตอนนี้แบตสิบสองเปอร์เซ็นต์
เมจิเสร็จหรือยัง
นะคะ
อ๋อ
คาราเมล อุ้ยทุกคนหนูตื่นเต้นอะเห็น เห็นกิฟต์ที่ทุกคนส่งมาให้แล้วมันเขินเขิน เว้ย งั้นโหวตคาราเมล โอ้ไม่ได้สิ หนูไม่ชอบกินคาราเมล โอ้โห มันติดแบนใช่แล้ว ทุกคนวันนี้หนูตื่นหกโมงเช้าหนูอาจจะเบลอๆไปบ้างนะคะแบบว่าตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้ ง่วงอยู่เลย
อันนี้คืออันนี้คืออะไร
หลับแล้ว Good night
วะ อันนี้คืออะไร
ระดับความร้อน
ไม่เนี่ย
ไข่มุก
ใช่เหรอไข่มุกเหรอ
yes
โอเค
มีเนื้อตั้งไหมไหม มีเนื้อตั้งปะ มีเนื้อวางไหม
สั่งผัดกะเพราหมูกรอบให้พี่หน่อยครับเสียโทรหาร้านอาหารตามสั่งกันนะคะสวัสดีค่ะ ขอผัดกะเพราหมูกรอบให้พี่ๆแฟนคลับหน่อยค่ะ นี่สั่งแล้วนะคะกิฟ กิฟกิฟกิฟไหนกิฟของใครบ้างงง ไหนอ่ะ ไหนเห็นแต่
ใครวะ
I am forty-eight อะ
ไม่จีโอเกิดปะ
ช็อกโก้คาราเมลโยโอ้ยชื่อดีอะ เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักพี่พี่แฟนคลับไงแต่ว่าวันนี้ทำมือไม่ได้เพราะว่ามือติดอยู่ผ้าห่ม Good night Good night ขอโกโก้เย็นแก้วหนึ่ง ด้วยลูก ได้เลย ปากพี่มาอย่างโอ้โหไม่ได้ปัดขนตาเลย
ชอบ
กิฟต์ส่งของขวัญจ้ะ
มีปะมีที่หนีบขนตามีมีที่ปะ
มี
มีเหรอจริงเหรอเยี่ยมเลย
อ๋ออ๋อไม่ ไม่ได้มา
เอาไม่เป็นไร ไม่จริงเยี่ยมเลยปะ
ขอตำปูปลาร้าเดี๋ยวหนูตำให้ทุกคนหนูจะบอกว่า
มันน่าจะเป็นบล็อกที่แบบอยู่ข้างหน้าแล้วก็แบบมันก็ขยายไปเรื่อยๆเดานะ
ตำปูปลาร้าคือแบบว่าของโปรดหนูเลยแล้วก็
นี่ไม่รู้กัน
แม่หนูเคยสอนทำด้วยหนูจะบอกว่าทำแล้วกินไม่ได้ค่ะ
ใครเอาโยเกิร์ตปะพี่แนว
ไม่ปวดหรอ
ไว้คราวหน้าอย่าลืมอัพแอปก่อนไลฟ์
สั่งแล้วนะเกดเอาปะ
อะไรมีเครื่องสำอางปะ
นะ ได้เลยเดี๋ยวจะไลฟ์ละไม่ใช่คราวหน้าเดี๋ยวจบไลฟ์ก็จะไป
หกแก้วครับพี่
อัพแล้ว
โอ้ยไอ้ไข่มุก
ทุกคนหนูว่าหนูต้องไปทำภารกิจสำคัญแล้วขอหัวใจนี้ย่าเอาไปเลย ทุกคนครับ
อยากไลฟ์ต่อ
หนู อ้าวแรงมากแรงเลยอ๋อแล้วไลฟ์เครื่องพี่อะนะ
ฮะ
ไลฟ์เครื่องพี่
ได้ยินว่าอะไร
ไลฟ์ต่อ
หมายถึงแล้วเครื่องมันนะ
อ๋อ
ใช่ก็รอแกลงไง
อ๋อโอเค งั้นหนูไปก่อนนะคะทุกคนไปดูพี่อาหลี
คืองง
ใครมีที่ดัดขนตาปะ
กันได้นะ
เดี๋ยวขอขอพี่เชฟก่อน
โอเค
พี่แนวมีที่ดัดขนตาปะ
อัพแอปไม่ใช่เปลี่ยนมือถือไม่ได้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนมือถือไม่ได้
สีชมพู
แต่ว่า
แล้วเพราะว่า
มันธรรมชาติกว่าหรือเปล่า
ขอพ่อเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่ง
มีมีที่ดัดตาปะ
ไลฟ์หน้าอัปเดตแอปด้วยโอเค
รู้สึกมันไม่เข้มอ่ะ
โอเคไปเรียนก่อนนะทุกคนหนูจะไปใช้ชีวิตเป็นพี่มสี่หนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะสัญญาอ๋อแล้วก็
ไฟสีอะไร ใช่ไหมไฟในห้อง
ทุกคนไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่หนูถามว่าอยากให้หนูทำอะไรได้ไหมคะที่แบบว่าให้หนูตอบแทน
ตีลังกา
โอ้โหเป็นวาว่ามากเลย หนู ทำอะไรก็ได้
หิวอ่ะ
ทุกคนอยากเห็นนี่จิกกี้ไหมโอ้ยหูแบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนบ๊ายบาย
สู้ชีวิตเกิน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอันนี้เขาบอกว่าคิดถึงพี่อาลีกับพี่น้ำมนต์
ไม่ถึงครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย